กราบนมัสการพระอาจารย์หลวงพ่อค่ะ ก็ กิริยาที่ลูกทำทุกกิริยาก็คือยืนก็ยังเหมือนเดิมอะค่ะก็รู้สึกได้ถึงหน้าอก สะเทือนการเต้นของหัวใจ ตอนเดินก็ยังเหมือนเดิมค่ะมี เท้าสะเทือนขึ้นไปถึง ไหล่ ศีรษะอย่างเงี้ยค่ะแต่พอนั่งนี่มันได้แค่ รู้อยู่แค่พอสักประมาณสักครึ่งชั่วโมงพอนานเข้าไปมันทนเวทนาไม่ได้อะค่ะ ก็เลยเปลี่ยนกิริยา คือ มันปวดหลังปวดขาอย่างเงี้ยค่ะ
ก็อย่าไปเพ่งมัน
ค่ะ
อย่าไปจ้อง
ค่ะ
ทุกอาการมันคือธรรมชาติหมด เมื่อรู้มันปวดก็อย่าไปอยู่กับความปวด
ค่ะ
ถอยออกมา ความปวดมันอยู่ที่ปวดไม่ใช่ปวดที่รู้
ค่ะ
รู้ไม่ได้ปวด
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเราไปคิดว่ามันปวดมันก็ได้ปวด
ค่ะ
เรารู้มันคือธรรมชาติคือธาตุไฟกำลังแสดงถอยออกมาดูมันวูบวาบดูมันทำงานไหลหมุนเวียนไป รู้ว่าจะหมดภาระลง เมื่อเจอปวดถอยออกมา อย่าไปดูมัน
ค่ะ
ถอยมาก็เห็นความปวดได้ ดูอาการที่ปวดค่อยๆจางหายไป มันไม่ได้ปวดตลอดอ่ะมันมีช่วงที่อ่อนกำลังลง เห็นการแสดงของมันเราต้องถอยมาเป็นผู้ดูความปวด
แล้วก็มีตอนนอนนะคะพยายามจะแบบจะดูเขาให้นานๆค่ะแต่นี้ก็ ดูได้สักพักหนึ่งก็จะหลับแล้วค่ะ หลับง่ายค่ะ
ดีนะ ดี
ธรรมดาปกติแล้ว ถ้าเปลี่ยนที่นอนก็จะเป็นคนที่หลับยากแต่มาที่นี่หลับง่ายมากค่ะ
ดีแล้ว นำวิธีนี้ไปใช้เราจะได้หลับสบาย
ค่ะ
ที่นี่ไม่แนวทำอะไรโยมมานอนพักผ่อนมากินแล้วก็นอน
ค่ะ ร่างกายก็เบาสบายค่ะมาที่นี่ค่ะ
ดี
ค่ะ
เป็นโรงเรียนกินนอนโยม
ค่ะ
กำลังมาเรียนรู้อนุบาล
ค่ะ กราบขอบคุณค่ะ
ไม่ต้องปฏิบัตินะโยมมากินนอนเรียนรู้มันไป
ก็ มันก็จะเจอสภาวะที่พระอาจารย์พูดถึงว่า จิตที่มันตัวรู้ที่มันเป็นอิสระนะเจ้าค่ะ แต่เข้าใจโดยตัวเองว่ามันใช่เป็นแบบนั้นเลยเพราะว่ามันไม่มีการจัดแจง เหมือนเราไม่ได้จัดแจงมัน แล้วก็มันจะมองเห็นตัวความคิด ที่มันผุดขึ้นมาที่เราไม่ใช่นั่งคิดนะเจ้าค่ะ มันผุดขึ้นมาแล้วก็เห็น มันยังเห็นกายก็คือตัว จิตใจที่มันเต้นอยู่นะเจ้าค่ะ แล้วก็ มันมองเห็นเองว่าแต่ละอันมันเป็นที่แยกออกจากกันนะเจ้าค่ะไม่ได้รวมกันอย่างที่ใจเราเข้าใจว่ามันเป็นแบบนั้นจริงๆแต่มันยังไม่มีคำสอนของหลวงพ่อเข้ามาแทรกนะเจ้าค่ะมันเห็นโดยแบบนั้น เห็นแล้วก็มันก็ยังเห็นตัวผู้รู้ที่ไปเห็นตัวรู้ แล้วมันก็ค่อยๆออกมาจากตรงที่เราก็เข้าใจว่ามันเหมือนสมาธินะเจ้าค่ะ พอออกมาแล้ว เราก็มันสภาพใจมันรู้สึกว่ามันอ่อนโยนนะเจ้าค่ะ มันเหมือนดีงามอย่างเงี้ยเจ้าค่ะก็ค่อยๆลุกมาเดินจงกรมเหมือนใจจริงๆก็เหมือนอยากจะประคองสภาวะแบบนี้ไว้เจ้าค่ะ ก็เดินไปมันก็ตั้งมั่นอยู่พอสมควรแต่คราวนี้มันก็เริ่ม มีตัวปรุงแต่งที่ธรรมดาตัวเองเป็นคนชอบปรุงแต่ง มันจะเข้ามาปรุงแต่งแต่มันก็เป็นปรุงแต่งแบบดีงามเจ้าค่ะ เข้ามามั่งเหตุแทรกเข้ามามั่ง แต่พอมาวันนี้แต่แค่ช่วงครึ่งวันมันก็เริ่ม ไอ้ความคิดที่มันเข้ามาเยอะๆมันก็เหมือนเริ่มมาทำให้ตรงนั้นจางคายเจ้าค่ะ มันก็ ไม่แต่ก็ไม่ได้หนักอะไรก็ แต่มันจะไม่โปร่งเบาเหมือนครั้งแรก ที่ได้รับสภาวะนั้นนะเจ้าค่ะ แต่พอมาวันนี้ก็ทำแบบปกติแต่ก็ไม่ได้ ไม่เข้าใกล้สภาวะนั้นเท่าไหร่แต่ว่ามันก็ไม่ได้ ไม่หนักอะเจ้าค่ะไม่หนักเหมือนเรา จะชำนาญมันขึ้นอย่างนั้นเจ้าค่ะ ก็แต่อยากจะเรียนถามหลวงพ่อว่า ถ้าจิตคน ถ้าเราเข้าไปเห็นสภาวะของผู้รู้ที่เป็นอิสระแบบนี้ แล้วก็ที่เห็นมันโดยใจข้างในจริงๆนะเจ้าค่ะมันต้องหลายๆครั้งในสภาวะแบบนี้ มันต้องหลายครั้ง อยู่เนืองๆถึงจะทำให้ใจเรา จะวางจากสิ่งที่เรา มันจะฉลาดต่อสภาวะที่เราเผชิญอยู่อย่างเนี้ยด้วยตัวมันเองได้
ก็ ความสงสัย ความอยากรู้
เจ้าค่ะ
นั่นวางก่อน
เจ้าค่ะ มันมีมา
มัน หมายไว้แล้วว่าต้องอย่างนั้นอย่างนั้นมันไม่ได้วางมันวางตั้งแต่วินาทีแรกเลย หยุดความสงสัย ปล่อยความสงสัยให้แค่อาการ ปล่อยความอยากรู้แค่อาการ นั้นปฏิบัติไม่ต้องเข่ง ปล่อยให้สบาย
จะเป็นคนมีปัญหาในการมาปฏิบัตินะเจ้าค่ะหลวงพ่อ
ก็ต้องแก้กัน
ไม่ปฏิบัติจะดีกว่าปฏิบัตินะเจ้าค่ะ
ต้องปล่อยวางการปฏิบัติก่อน ให้เป็นธรรมชาติกว่านี้ ความสงบความเบาสบายมันได้มาก็จริงแต่ไม่ใช่ได้เพราะความเป็นธรรมชาติ มันได้เพราะเราฝึกสมาธิ อาการเดียวกันเบาเหมือนกัน แต่มีผู้เข้าไปทำ ไม่ใช่เบาเพราะว่าเราถอยออกมารู้ มันต้องเบาได้รู้เองถอยออกมา ทุกครั้งที่มีสภาวะถอยออกมารู้มัน มันจะเบาได้เองโดยที่ไม่ต้องอาศัยความสงบ เพราะรู้ว่ามันสงบในรู้เองได้ เพียงแค่หยุด รู้ก็สงบแล้ว เพียงแค่ถอยรู้ก็เบาแล้ว หยุดคิดหยุดทำ หยุดจำแก้ไขนิดเดียว เบาเหมือนกันแต่เบา โดยที่ไม่ต้องรักษา แต่เบาที่เราไปสร้างมันเราต้องรักษา เมื่อกำลังของฌาน อ่อนกำลังดับไป มันก็เสื่อมไปด้วยความเบานั้น แต่เบาตัวเนี้ยมันเบาได้ตลอดเพียงแค่รู้แล้วถอยออกมา ต้องปรับนิดนะ
เจ้าค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะก็วันนี้หนูรู้สึกสบายมากค่ะเพราะว่า เหมือนที่พระอาจารย์ว่าทุกๆครั้งที่หนูไปปฏิบัติธรรมหนูจะรู้สึกเหมือนไปออกรบ <laughs> รู้สึกว่าต้องใช้ความพยายามมากความเพียรมากรู้สึกต้อง เหมือนต้องใช้ความอดทนความตั้งมั่นหลายๆอย่างแต่ว่าวันนี้เป็นวันแรกที่หนูลองแบบไม่คิดอะไรเลยแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจปฏิบัติมากเกินไปเหมือนอยากเดินอยากนอนอยากนั่งก็ทำแต่ว่าพยายามรู้อาการทางกายอยู่ตลอดเวลาค่ะ
ดี
ก็เหมือนรู้สึกว่าสังเกตอาการทางกายได้เบาขึ้นละเอียดขึ้นกว่าที่เมื่อวานได้สังเกต
ใช่ตอนที่เราปฏิบัติมันกำหนักนะ
แต่ว่า <laughs>
แต่มาปฏิบัติแล้วมันหมดภาระ ใช่โยมคนแรกที่มาคุยคนแรกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
อ๋อที่ว่าฝึกสแกน ใช่ไหม วันแรกที่ปฐมนิเทศน่ะ ใช่โยม
อ๋อหนูไม่ได้คนที่บอกว่าสแกนค่ะแต่ว่าหนูก็เคยเข้าคอร์สปฏิบัติธรรมที่ใช้การสแกนร่างกายตั้งแต่หัวจรดเท้าเหมือนกัน
แล้ว ใช้ได้หมดประยุกต์ได้แต่ว่าเราถอยออกมานิด
ค่ะ
ดีนะ
ค่ะ วันนี้มันจะมีช่วงที่หนูมีความคิด ตอนที่มันมีความคิดไร้สาระเมื่อกี้ได้ฟังพระอาจารย์เทศน์คือตอนที่มีความคิดไร้สาระวันนี้หนูคิดว่าหนูเอาตัวเองออกมาเป็นผู้ดูแล้วมันเห็นความคิดมันอ่อนแล้วมันก็หายไปเองได้
นี่แหละ
แต่มันจะมีช่วงที่ความคิดเรื่องนั้นเป็นเรื่องงานหรือเป็นเรื่องอะไรที่หนูรู้สึกว่ามันหนักหนูรู้สึกว่าคิดเป็นชั่วโมงก็ไม่เสร็จเรื่องนี้ค่ะทีเนี้ยหนูก็เลย พยายามกลับมาสังเกตอาการทางกายมากขึ้นแต่ว่าไม่แน่ใจว่าแบบนี้มันเป็นการดับมันหรือเปล่าคะเหมือน เรา
นะ ทุกอย่างมันดับอยู่แล้ว
คือ
ทุกอาการไม่มีตั้งอยู่ได้เพราะว่านั่นคือปรากฏการณ์ของธรรมชาติเรียกว่าไตรลักษณ์ มีอาการอะไรเราก็แตะแล้วถอยออกมาไม่ว่าจะอาการของกายหรืออาการของใจ แต่เราถอยมาให้มันแสดงจนจบ กายในกายเวทนาเวทนาจิตในจิตธรรมในธรรมมันปรากฏได้หมดเมื่อเราปล่อยให้เขาแสดงจนจบ ทุกครั้งที่สภาวะเกิดขึ้นถอยออกมาและเรียนรู้อย่างเดียว
การปล่อยให้แสดงจนจบไม่ได้หมายความว่าต้องคิดจนจบใช่ไหมคะ
การถอยก็คือไม่ให้มันชัด
อ๋อ
ถอยออกมาถอยออกมาก็ไม่ได้ชัดให้มันเบลอไปก่อน
ค่ะ
และการเบลอเนี่ยพอรู้มันถอยมันเบาแล้ว อาการเบลอมันกลับเห็นชัดเอง พอรู้มันเริ่มเบาแล้วพอเราเบลอปั๊บรู้เบา
ค่ะ
เมื่อรู้เบา รู้จะมีมุมฉากที่กว้างเปิดกว้างขึ้นจึงเห็นได้หมด ถ้าเราไปเพ่งเพื่อจะรู้ชัดเนี่ยรู้มันหนักกลับไม่เห็นทั้งที่เราอยู่กับมัน เพราะเราไปเพ่งอยู่กับมันพอถอยออกมาปั๊บเนี่ย เบากลับเห็นได้หมด
ค่ะ
เทคนิคตัวนี้โยม
พยายามค่ะแต่ว่าวันนี้เมื่อกี้ตอนที่นั่งสมาธิอะค่ะอาจารย์คือหนูจะเป็นคนที่ไม่เห็นอาการกระเพื่อมหรือสั่นสะเทือนตรงหน้ากลางอกมาตลอดเลยแล้วตอนนั่งสมาธิตอนแรกๆเหมือน ตอนที่ฟังเทศน์พระอาจารย์ตอนช่วงบ่ายสามอะค่ะเหมือนกับว่าตอนแรกเห็นการกระเพื่อมของเริ่มเห็นการสั่นสะเทือนแล้วนิดนึงอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปมาแล้วก็เริ่มรู้สึกว่าเหมือนมันก็หายไปแล้วมันหาไม่เจอแล้วหนูรู้สึกเลยว่ามันหนูเคร่งเครียดขึ้นนะคะเหมือนแบบ มีความไม่สบายใจที่ไม่เห็นอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะพระอาจารย์เพราะอาจารย์บอกว่าเหมือนให้ center อยู่ตรงที่กลางอกใช่ไหมคะแต่ว่าอย่างการปฏิบัติของหนูที่ผ่านมาวันนี้คือ หนูรู้ว่าการทางกายได้ตรงไหนหนูก็เหมือนกับไปรู้ตรงนั้น
ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นโยมอย่าไปล็อกมันไว้
ค่ะ
center ก็จริงแค่เราไปฝาก เหมือนเอาของไปวางตั้งไว้เฉยแต่ไม่ใช่ว่าเราไปอยู่ตรงนั้น แค่รู้สึกตรงนั้นเท่าที่จะรู้สึกได้ไม่จะไปเพ่งจนชัด
เราไม่จำเป็นต้องมี center ในร่างกายใช่ไหมคะหมายถึงว่า
แค่อาศัยเฉยๆอาศัยกายเพื่อเราไม่ให้หลุดออกจากกาย
จะเป็นตรงไหนก็ได้
ใช่แต่เบาๆพอแล้ว เราถอยออกมาเมื่อมันไปอยู่ใน center มากเกินไปมันหนัก ชัดเกินไปเราถอยออกมาเลยเพื่อจะได้รับรู้เรียนรู้สภาวะ ที่เขาแสดง ทั้งกายทั้งใจเรา
ขอบคุณค่ะ
กราบพระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับผมยังติดปัญหาเรื่องตกภวังค์อยู่เหมือนเดิมนะฮะ คือเมื่อก่อนนี้ถ้าผมปฏิบัติแบบเก่านี่ผมนั่งสมาธิเป็นชั่วโมง2 ชั่วโมงก็นั่งได้ แต่มาปฏิบัติตามแนวอาจารย์เนี่ย พอเริ่มหนักผมจับสภาวะเริ่มหนักผมจะเริ่มถอย พอถอยให้พยายามให้มันเบาให้มันเบลอป๊อปเนี่ย มันวูบไปเลยไม่รู้ตัวเลยครับ
ไม่รู้ตัว
ครับ
ไม่เป็นไรโยม ปล่อยมันไปไม่ต้องชัด
แล้ว คือพอมันวูบไปเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าวูบนานแค่ไหนบางทีก็แป๊บหนึ่งแล้วบางทีก็รู้ตัวกลับมาก็บางทีสะดุ้งกลับมามันก็มาเริ่มใหม่ ก็มาเริ่มจับใหม่
ก็เรียนรู้ใหม่มันพักก็พักไปเมื่อออกมาก็เรียนรู้ไป
ครับ
โยมใช้อะไรบทนั่งอย่างเดียวเหรอ
วันนี้เดินก็เดินจงกรมก็เป็นครับ
เดินก็ภวังค์เหมือนกัน
นะครับ เดินกลางวันเดินเดินแล้วมันก็วูบไปเลยครับ
ไม่ต้องให้เขาหลงลึก พอเวลามันเข้าภวังค์ปั๊บก็ลืมตา แล้วก็ดู
ครับ
ข้างนอกไป
เป็น
ภวังค์ดีแล้วแต่มันไม่ใช่ภวังค์จนหาย
เป็นเพราะว่าผมเพ่งแรงไปเปล่าหรือยังไงครับ
มีส่วน แต่เบาๆเพราะว่าการที่เราเพ่งแรงเกินไปมันจะเข้าฌานนะเข้าฌานเนี่ยมันเบาจริงแต่มันเบาในองค์ของฌาน
ครับ
มันจึงไม่เป็นวิปัสสนาวิปัสสนามันต้องเบา แต่ไม่ลงลึกต้องรักษาระยะของฌานไว้ให้อยู่กลางๆ ถ้าระดับฌานก็คือแค่รูปฌาน สมาธิแค่ชั้นอุปจารสมาธิไม่ได้ลงจนถึงอัปปนาหรือว่ากายหายลมหายเข้าภวังค์ไปไม่เห็นอะไรเลย อย่าลงลึกถอยออกมาแล้วก็เรียนรู้ไป
เพราะเมื่อก่อนที่นั่งสมาธิก็เคยนั่งไปไกลๆหายลมหายใจหายไปอะไรอย่างนี้ นะตอนนั้นอยู่ได้เป็นชั่วโมงชั่วโมง ไม่รู้ว่าติดมาเปล่าพยายามจะถอยถอยไม่ออก
แก้อันนั้นต้องแก้เพื่อให้รู้ธรรมชาติ
ครับ ครับ
เบาได้โดยที่ไม่ต้องอาศัยฌาน
ครับ ก็ยังปฏิบัติอย่างเดิมเพียงแต่ว่าพยายามถอยให้รู้ตัวไปเรื่อยๆอย่างนี้นะฮะ
ถอยออกมาเห็นการทำงานของเขาเพราะเรากำลังมาเรียนรู้
ครับ ครับ
ไม่ได้มาเรียนหลับ
ขอบพระคุณครับ
ถ้าหลับแล้วไม่รู้อะไรโยมต้องเรียนรู้มา
กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อ เมื่อวานนี้นะคะหนูเดินก็คือเห็นชัด ดีขึ้นเยอะเลยค่ะก็คือเห็นการกระเพื่อม หลายๆจุดในร่างกายนะคะแล้วก็ ค่อยๆเดินเบาลงดูว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เห็นค่ะ ก็ยังเห็นอยู่แล้วก็โชคดีคือเมื่อวานจนถึงวันนี้เวทนาไม่ค่อยเกิดเยอะค่ะก็เลยได้เดินเยอะเมื่อเช้านี้ก็ได้นั่งนานกว่าปกติ คือก่อนนั่งเนี่ยจิตหนูจะบอกว่าหนูจะกินข้าวกี่โมง ก็คือตั้งใจไว้อะค่ะแล้วก็เริ่มนั่ง นั่งไปนั่งไปก็ รู้สึกขาแขนหาย แต่ตรงอกตรงกระเพื่อมไม่หายนะคะ แต่แขนกับขาเนี่ยหายไปไหนไม่รู้ พอจิตเราบอกว่าเอ๊ะมันน่าจะถึงเวลาที่เราจะกินข้าวแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ มันจะเริ่มออกมาเนี่ย จะขยับอะไรตรงไหนอะค่ะมันเริ่มจากการที่ยังหาไม่เจอว่าแขนขาเราอยู่ตรงไหนแล้วเราจะขยับอะไรเงี้ยค่ะ ก็นั่งเลยเวลาที่กำหนดไปนิดนึงค่ะกว่าที่จะออกจากสมาธิ ก็มาดูการเอามันเลยที่เราตั้งไว้ แล้วก็ นอนก็ชัดปกติค่ะ ก็คือตั้งแต่เมื่อวานตอนเย็นถึงวันนี้ เวทนาเรื่องปวดหลังมันมาน้อยมากก็เลยทำได้ดีขึ้นเยอะค่ะ แล้วก็เห็นสภาวะของการเกิดดับเยอะ คือไม่ว่าความอยากความคิดความกังวล บางทีหนูกังวลคือในทางโลกเนี่ยเวลาหนูกังวลเรื่องอะไรเนี่ยเรากลัวว่า ผลของมันเกิดอ่ะมันจะจบในรูปแบบที่เราไม่อยากให้มันเกิดเนี่ยเราก็จะกระโจมเข้าไปแก้ไขปัญหาล่วงหน้าก่อนทั้งหมด เราจะไปดักแก้ทั้งหมดใช่ไหมคะแต่ว่าพอนั่งอยู่ที่นี่เรากังวลเนี่ยเรารู้อย่างเดียวว่าหัวใจเราเต้นแรงมาก ก็นึกถึงคำพูดของหลวงพ่อก็บอกว่าก็บอกตัวเองว่า เราต้องไม่อยู่ในความกังวลแต่เราถอยออกมาดูว่ากายอ่ะเขาทำอะไรอยู่ก็จะเห็นการเต้นหัวใจที่แรงๆอะค่ะก็เต้นแรงอะพักนึงแล้วค่อยๆค่อยๆเบาลงแล้วก็หายไปก็คือเหมือนเราตัดสินใจปล่อยอะว่าเขาจะจบยังไงก็เรื่องของเขาแหละเราแค่ดูกายเฉยๆมันก็จะดับค่ะ
ถูกแล้ว
ประมาณนี้ค่ะหลวงพ่อ
ดีก็ถอยออกมาบ่อยๆหน่อย
ค่ะ
ไม่ต้องชัด พยายามลองให้มันเบลอๆดูสิ นะถอยออกมาเบาๆไม่ต้องรู้รายละเอียดชัด
ค่ะหลวงพ่อแต่ตอนที่ถอยมาดูหัวใจเต้นมันก็เห็นชัดอยู่นะหลวงพ่อแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆหายไป
ชัดก็เรื่องของชัดแต่เราไม่ต้องตันเราไม่ไปพูดทำให้มันชัด
ค่ะ
ธรรมชาติของชัดไม่ชัดนะแต่ให้ รู้มันเบาก่อน
ค่ะหลวงพ่ออย่างนี้คือรู้ยังไม่เบาใช่ไหมคะหลวงพ่อ
เราเบาไหมล่ะ
หนูไม่รู้ <laughs> หนูรู้แต่ว่าหนูเห็นชัดขึ้น แต่หนูไม่แน่ใจว่ามันเบาหรือเปล่า
สัมผัสดูว่ารู้มันเบาหรือเปล่าตอนนั้นน่ะ ถ้าความชัดเกิดขึ้นมันไม่ค่อยเบาเท่าไหร่
ก็รู้สึกดีตรงที่ว่า เราไม่ได้อยู่กับตรงนั้นนานคือเหมือนมันเราเห็นแล้วเราถอยแล้วมันดับอย่างเงี้ยค่ะ
เราถอยมาเป็นผู้ดู
ค่ะ
มันจะอยู่ได้นาน ถ้าเราเข้าไปผู้เล่นเนี่ย มันจะดับไวเพราะเราอยู่ในสภาวะ
แต่หนูรู้สึกว่าถ้าหนูกระโจมเข้าไปอ่ะหนูจะกังวลนานเพราะหนูจะสมองมันจะคิดต่อคือมันจะมีสัญญาว่า
อย่าไป มีส่วนร่วม
ค่ะ
อย่าไปเล่น
แต่พอไม่มีส่วนร่วมมันก็ดับเร็วนะหลวงพ่อ
ดี
มันไม่ได้อยู่นานนะคะ
ใช่เราเป็นผู้ดู
ค่ะ
มันจึงไม่เหนื่อยพอเราไปเล่นปั๊บเหนื่อยเลย
ใช่ค่ะใช่ค่ะ คือพอมันพอถอยออกมาแล้วเราดูเนี่ยเขาค่อยๆเบาลงเนี่ยคือมันไม่เหนื่อยเรื่องหัวใจเต้นมันก็ไม่เหนื่อยกับตอนที่เรากังวลเนี่ยเราจะรู้สึกหายใจเหนื่อยฝืดอะไรเงี้ยค่ะ
จ้ะ
ค่ะหลวงพ่อ
ดี
อย่างนี้คือเบาขึ้นไหมคะหลวงพ่อ
ก็ถ้าเราไม่เป็นผู้เล่นมันเบา ถอยออกมาก็เบาแล้ว
ค่ะหลวงพ่อ
อย่าไปเล่นดูมันเล่น
ค่ะ
ดูกายทำงานดูใจทำงาน